หนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะมี
แต่ถ้าพิเศษกว่านั้นนะวันนี้เลือกสามรอบเลยยึดมั่นในเจตนารมณ์
ยึดมั่นในเจตนารมณ์
และอุดมการณ์
และอุดมการณ์
ของพรรคไทยชนะ
ของพรรคไทยชนะเรานะครับไม่ว่าจะอยู่สาขาอาชีพไหนก็ตาม นะครับมีส่วนร่วมในพรรคไทยชนะ นะครับเรามาเป็นเจ้าของพรรค ร่วมกันนะครับไม่ใช่ว่าเป็นพรรคของใครคนใดคนหนึ่งนะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์ของพรรคไทยชนะครับผมได้เชิญนะครับท่าน เลขานุการนะครับพรรคไทยชนะท่านธนาฐานวัฒน์นะครับท่านขึ้นมาด้วยนะครับขออนุญาตให้ท่านทักทายกับทุกท่านก่อนนะครับ ท่านเป็นเลขาในที่ประชุมนะครับ การประชุมสองสามวาระด้วยกันนะครับก็เรียกว่าหลายวาระอยู่แล้วก็เรารู้สึกอบอุ่นนะครับที่มีผู้นำชุมชนของเรา นะครับเข้มแข็งนะครับมีท่านหัวหน้าสาขา ที่เชียงใหม่ที่เข้มแข็งนะครับมีท่านกรรมการสาขานะครับที่เข้มแข็งนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับในการนำมวลชน พวกเราทุกท่านนะครับมาพบปะกันร่วมประชุมร่วมกันในวันนี้นะครับทุกท่านนะท่านเป็นเจ้าของนะครับมีส่วนร่วมร่วมกันทุกคนนะครับ ครับ ยกลุกขึ้นหน่อยได้ไหมครับกรรมการบริหารพรรคทุกท่านนะครับอยู่มุมไหนบ้างยกมือหน่อยครับยกมือหน่อย นะครับยกมือหน่อยขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ ครับ ท่านตัวแทนสาขาพรรคนะครับของเรามาจากจังหวัด นะครับทางภาคอีสานเราก็จะมีจังหวัดมหาสารคามนะครับลุกยืนหน่อยนะครับหน่อยนะครับ จังหวัดสตูลครับจังหวัดสตูลนะครับจังหวัดสตูลจังหวัดอยุธยานะครับแล้วก็
มากเลยฉะนั้นเนี่ย ผมดีใจว่าพวกท่านทั้งหลายส่วนมากที่นี้หายกมือเมื่อกี้เป็นคนเชียงใหม่ทั้งนั้นเลยครับเยอะมากงั้นผมก็ขอ ขอบคุณพวกท่านแล้วก็ยินดีที่จะสนับสนุน พรรคของเราที่อยู่ที่นี่ครับ
กรรมการเป็นโฆษกเป็นรองโฆษกรองเลขานะครับครบถ้วนโดยสมบูรณ์นะครับในช่วงของวาระสุดท้ายของการประชุมนะครับเราพยายาม
ก็ขอฝากนะคะฝากพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะคะ เข้าคูหาครั้งหน้ากาให้พรรคไทยชนะ ได้ไหมคะ ตบมือดังๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เข้าคูหาครั้งหน้ากาให้พรรคไทยชนะอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะโอเค
ครับขอเรียนเชิญนะครับ หัวใจด้วยไม่ธรรมดานะเรียนเชิญด้านนี้ครับจะได้เห็นครับ
โอเคครับ ครับ วันนี้พรรคไทยชนะพรรคการเมืองของประชาชน ของพี่น้องพวกเราทุกคนมีการประชุมใหญ่นะครับ เป็นการประชุมใหญ่ครั้งที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านการเมือง นะครับวันนี้สถานการณ์ทางการเมืองอึมครึมในหลายด้านนะครับจะมีการอภิปรายท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความพร้อมของพรรคการเมืองจึงเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับเป็นวัตถุประสงค์ของการตั้งพรรคการเมืองนะครับว่าพรรคการเมืองจะต้องมีการประชุมใหญ่อย่างน้อยหนึ่งครั้งในหนึ่งรอบปีนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ถือว่าเป็นการประชุมของของพรรคไทยชนะของเราซึ่งจะต้องมีกรรมการบริหาร พรรคนะครับกรรมการสาขาพรรคนะครับแล้วก็ตัวแทนจังหวัดมาร่วมประชุมกันเราก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสรรหาด้วยนะครับเพื่อคัดเลือกผู้ที่จะลงสมัครนะครับสสในอนาคตต่อไปนะครับและพรรคไทยชนะเราเป็นพรรคการเมืองที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของ ชาวบ้านนะครับเรื่องปากท้องพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับแล้วเราอยากให้เป็นพรรคการเมืองของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับซึ่งมุ่งเน้นในเรื่องของธรรมาภิบาลนะครับเรื่องของความโปร่งใสนะครับเราไม่เอาเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันนะครับเราเป็นพรรคการเมืองที่อยากเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนจริงๆครับก็อยากจะกราบเรียนไปยังพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับคนที่รักบ้านเมืองนะครับของเราว่าวันนี้พรรคไทยชนะ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับเป็นเสื้อสีทองนะครับของคนไทยเพราะฉะนั้นเป็นความหวังให้กับคนไทยทั้งประเทศเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นคนดีมีความสามารถที่ไม่มีโอกาสนะครับที่จะไปลงการเมืองที่ไหนก็ตามเนี่ยท่านเดินเข้ามาที่พรรคไทยชนะเราจะมีโอกาสตรงนั้น ด้วยกันครับ